6 นะครับช็อตนี้ครับเจอม้าไหลลงมาครับอาจารย์ป่องครับล็อกไว้ฮะล็อกม้าไว้ค่อนข้างสวยนะครับแต่คุณผู้ชมฮะ สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ อาจารย์ดอนเดินเม็ดลงมาให้กินฟรีโอ้ my god สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมากเด็ดแต้มเซียนครับแต่ก่อนอื่นครับเหมือนเป็นธรรมเนียมไปแล้วผมต้องมีคำคมเด็ดๆมาเปิดคลิปใช่ไหมเอางี้ละกันกระบี่ไม่ได้อยู่ที่ใจแต่อยู่ถัดไปจากพังงาตึงโป๊ะ <laughs> วันนี้นะครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมารับชมเกมเก่าที่โคตรเก่าและเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้ครับมันจะมีตำนานครับแล้วจะมีตำนานซ้อนตำนานอีกทีหนึ่งนี่คือแมตช์แห่งประวัติศาสตร์ครับแมตช์ขุนทองคำครั้งที่1รอบชิงชนะเลิศอาจารย์ป่องฝ่ายขาวอาจารย์ดอนฝ่ายแดงแต่ช้าก่อนผมเชื่อว่าคุณผู้ชมกำลังมีคำถามในใจว่าเฮ้ยฆราวาสผู้ใฝ่รู้เคยทำแล้วไม่ใช่เหรอใช่ครับแต่นั่นมันเมื่อเกือบ2ปีที่แล้วผมอยากรู้ว่ามุมมองของผมต่อเกมนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเมื่อเวลาผ่านไปถ้าคุณผู้ชมพร้อมเล่าไปดูกันเลย ย้ำกันอีกทีครับอาจารย์ป่องเนี่ยเขาเดินฝ่ายสีขาวนะครับตอนนั้นส่วนฝ่ายสีแดงเนี่ยคืออาจารย์ดอนหนวดเฟิ้มครับคุณผู้ชมสองผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคมาปะทะกันนะครับในตาเดินแรกนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างเปิดหมากเพื่อที่จะดูใจกันและกันนะครับอาจารย์ป่องเดินเม็ดและอาจารย์ดอนเดินโคนนะครับและตาต่อมาครับอาจารย์ป่องเดินเบี้ยและ อาจารย์ดอนแทงเบี้ยขึ้นมาสกัดตั้งรับอาจารย์ป่องไว้ครับนี่คือเกมที่มีความกดดันค่อนข้างสูงครับ ถ้าคุณผู้ชมดูจากวิธีการเปิดหมากเนี่ยก็น่าจะพอรู้กัน สักเล็กน้อยเลยว่าวิธีการเปิดหมากค่อนข้างเนียบค่อนข้างละเอียดครับมีการแทงสกัดเบี้ยเพื่อไม่ให้เกิดท่อนแยกที่มีความหลากหลายครับ และเกิดเหตุการณ์ถ้าเกิดว่าท่อนแยกเนี่ยมีความหลากหลายเนี่ยแผนที่ทำมาอาจจะไม่มีความหมายครับคุณผู้ชมหมากในยุคนั้นเนี่ยเป็นหมากที่ต้องอาศัยความคิดเห็นในการเล่นสูงครับมันไม่เหมือนหมากในยุคนี้ครับที่มีพวกล็อกมีพวกสูตรต่างๆอาจารย์ดอนครับในเกมนั้นเนี่ยแกเปิดเป็นหมากม้าเทียมครับส่วนอาจารย์ป่องครับเปิดเป็นหมากม้าโยงขวาโคนผูกเม็ดครับและในตาเดินที่6นะครับตีเรือขึ้นมาครับและอาจารย์ป่องครับ เดินโคนขึ้นมาในตำแหน่งคอควาย1ไปคอควาย2และในตาเดินนี้ครับคุณผู้ชมทุกท่านครับอาจารย์ดอนนั้นเลือกที่จะเปิดเบี้ยริมขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ครับเราเรียกกันว่าหมากเบี้ยคู่ริมครับอ้ายมา2ตัวอ้ายมาเป็นคู่ต้องชื่อหมากเบี้ยคู่มันอยู่ริมกระดานเรียกเบี้ยคู่ริมครับเบี้ยคู่ริมจุดประสงค์คือมาแทงไล่ม้า ให้ม้าของอาจารย์ป่องเนี่ยต้องกระเด็นกระดอนไปนู่นไปนี่ไปหลายๆทิศหลายๆทางที่ไม่ใช่ม้าโยงขวาว่างั้นเถอะฮะถ้าอาจารย์ป่องถนัดม้าขวามากอาจารย์ดอนจะทำลายมันเองครับด้วยเบี้ยคู่ริมของเขาและคุณผู้ชมครับเมื่อคุณเห็นเบี้ยคู่ริมมาในลักษณะนี้ครับนี่คือวิธีการแก้เบี้ยคู่ริมเบื้องต้นครับคือการกินตัดออกไปด้านนอกนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตำแหน่งโคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็จะใช้โคนกินได้เจอเม็ดไล่ทำนองนี้แต่ในตำแหน่งนี้ครับเหมือนอาจารย์ดอนครับจะรีบร้อนเกินไปหน่อยครับใช้เบี้ยกินนะและไม่ได้เดินโคนมาตั้งแต่ต้นครับจึงจำเป็นนะต้องใช้เบี้ยกินเจออาจารย์ป่องเนี่ยแทงเบี้ยขึ้นมาสกัดตั้งรับเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับดูวิธีการตั้งรับขัดเบี้ยของอาจารย์ป่องให้ดีครับเพราะเดิมทีเนี่ยถ้าไม่ขัดเบี้ยไปเดินตัวอื่นเช่นม้าอาจจะโดนแทงไล่ม้าได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยการขัดเบี้ยไว้จึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับในตาเดินนี้อาจารย์ดอนนะฮะเขากินตัดเบี้ยเข้ามาอาจารย์ป่องไม่รอช้าหยิบเบี้ยกินตอบทันทีและนี่คือแผนของอาจารย์ดอนนะครับอาจารย์ดอนเนี่ยต้องการจะส่งม้าขึ้นมาสอดแนมและมาไล่กินเบี้ยของอาจารย์ป่องครับแต่อาจารย์ป่องไม่ยอมครับใช้โคนของเขาเนี่ยมาผูกเอาไว้ก่อนเจออาจารย์ดอนทิ่มเบี้ยขึ้นมาฮะ ป้องกันการแทงเบี้ยขึ้นมาโดยอาจารย์ป่องครับอาจารย์ป่องจึงใช้ยุทธวิธีการเดินม้าครับส่วนอาจารย์ดอนนะครับพยายามเดินเรือทะล่อทะล่อผมก็ไม่เข้าใจตำแหน่งนี้เหมือนกันครับว่าเดินเรือไปเพื่อเหตุใดครับแต่คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นหน้าเบี้ยในลักษณะนี้ครับการที่เราเปิดเบี้ยคู่ขึ้นมาก่อนเนี่ยตรงจุดนี้ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากครับเพราะการถือเบี้ยคู่กลางกระดานเนี่ยมันเป็นเหมือนเกราะป้องกันแล้วก็เป็นบาเรียชั้นดีในการที่ป้องกันฝ่ายตรงข้ามครับและคุณผู้ชมดูให้ดีครับการที่อาจารย์ดอนนั้นได้ทีอาจจะเปิดเบี้ยคู่ก็ได้นะแต่ว่าตำแหน่งนี้คือเปิดไม่ได้เพราะเบี้ยตำแหน่งนี้เป็นจุดอ่อนอยู่นี่จึงทำให้สาเหตุว่าอาจารย์ดอนเนี่ยเขาตีเบี้ยขึ้นมาไม่ได้และเมื่อตีเบี้ยขึ้นมาตำแหน่งนี้ไม่ได้เม็ดก็ไม่ได้ใช้งานครับผมจึงถือครับว่าการ opening ของอาจารย์ป่องใน 13 move แรกเนี่ยผมให้อาจารย์ป่องเป็นต่อมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมหมากฝ่ายแดงอาจารย์ดอนครับเดินโคนขึ้นมาและอาจารย์ป่องเดินขุนให้เรือเนี่ยเชื่อมถึงกันครับและอาจารย์ดอนเนี่ยฮะถอยม้าลงไปด้านล่างกาเจ้าม้าเนี่ยขึ้นมาเพื่อจับเบี้ยให้ได้ครับในอนาคตฮะเจออาจารย์ป่องเสริมโคนและอาจารย์ดอน เดินเบี้ยขึ้นมาครับการเดินเบี้ยขึ้นมาในลักษณะนี้เนี่ยต้องการที่จะถามฮะอาจารย์ป่องว่าอาจารย์ป่องเนี่ยเขาจะตั้งรับเบี้ยตำแหน่งนี้ยังไงก็คือการแทง3ตัวเนี่ย1 2 3เนี่ยจะแทงด้วยวิธีการไหนซึ่งอาจารย์ป่องครับเลือกที่จะแทงด้วยวิธีการแทงตำแหน่งขอไข่3ไปขอไข่4เจออาจารย์ดอนตีเบี้ยขึ้นมาครับนี่คือหลักสูตรของการตีเบี้ยเบื้องต้นเลยนะคือถ้าเกิดว่าเบี้ยชนกันแบบนี้ใครตีตำแหน่งนี้ก่อนเนี่ย ส่วนมากจะได้เป็นตำแหน่งที่มีสิทธิ์เลือกครับอย่างนี้ฮะหมากแดงมีสิทธิ์เลือกว่าเขาจะทิ่มขึ้นมาหรือว่าเขาจะกินตัดหรือว่าเขาจะปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่เฉยๆแต่นี่ครับคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่อาจารย์ป่องเนี่ยเขาได้เล็งไว้แล้วอาจารย์ป่องเขาไม่สนใจใยดีเลยนะครับตีสี่เบี้ยขึ้นมาตรงกลางกระดานครับทำไมอาจารย์ป่องถึงห้าวแบบนี้ทำไมอาจารย์ป่องถึงกล้าทำในลักษณะนี้เรามาวิเคราะห์กันครับเพราะว่าอาจารย์ป่องเนี่ย เห็นแล้วครับว่าเม็ดและม้าและทุกอย่างในองค์ประกอบของตนนั้น สามารถเรียกขึ้นมาใช้งานได้ทันที แทบจะเรียกว่าอาหารพร้อมดื่มมาม่าพร้อมเสิร์ฟทำนองนั้นเลยครับถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบหน้าเบี้ยแต่หมากตัวใหญ่ขึ้นไปใช้งานได้ค่อนข้างสุดจัดครับแต่ทางหมากฝ่ายแดงนะครับอาจารย์ดอนนั้นโคนเนี่ยแล้วก็เม็ดเนี่ยยังขึ้นมาเชื่อมกันไม่ติดเลยฮะหมากฝ่ายแดงครับอาจารย์ดอนกินตัดครับและอาจารย์ป่องใช้โคนกินนะเกิดการกินเบี้ยไปอีกหนึ่งตัวครับใช้เบี้ยกินตอบครับ และเกิดการแลกเรือนเกิดขึ้นครับใช้เรือกินครับและใช้เรือกินตอบโดยอาจารย์ป่องครับในมูฟนี้ครับ อาจารย์ดอนกินเบี้ยครับและอาจารย์ป่องใช้เม็ดกินโต้ครับคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าหลังจากจบไฟใหญ่นี้ไปเรียบร้อยนะหน้าหมากเนี่ยฝุ่นตลบไปแล้วตอนนี้ฝุ่นเริ่มเจือจางแล้วคุณจะเห็นแถว5ทั้งแถวเนี่ยแถวตรงเนี้ยทั้งแถวนะครับเป็นของหมากสีขาวหมดเลยนะฮะ ฝ่ายสีแดงครับอาจารย์ดอนครับค่อยๆที่จะถอยม้าตัวเองครับและนี่คือ best move ของอาจารย์ป่องครับแทบจะเรียกได้ว่า แม่เดินยังก็ AI แต่ในสมัยนั้นครับ30 กว่าปีก่อนมันคงไม่มี AI แล้วครับนี่คือฝีมือและมันสมองของมนุษย์ล้วนๆครับเดินเรือขึ้นมาจับเบี้ยครับถือเป็น move ที่ค่อนข้างดีและเป็นตาเดินที่ค่อนข้างแจ่มแมวมากครับ เจอเม็ดไล่ไปทีหนึ่งและใช้เรือกินเบี้ยครับนี่คือเบี้ยตัวได้เปรียบของอาจารย์ป่องเลยนะครับ ถ้าเบี้ยตัวนี้เข็นไปหงายได้แล้วกลับมาทำเกมเนี่ยโอกาสที่จะชนะเนี่ยอยู่ไม่ไกลครับ อาจารย์ป่องถอยม้าครับและ อาจารย์ดอนเนี่ยตีเบี้ยขึ้นมาครับ การตีเบี้ยมาลักษณะนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่า อาจารย์ป่องฝ่ายสีขาวเนี่ยเขากินได้และอาจารย์ดอนเนี่ย แกสามารถใช้ในส่วนเม็ดหรือว่าเบี้ยกินออกมาพอกินมาลักษณะนี้ตรงนี้มันจะกลายเป็นแท่นหมากสีขาวเองเขาไม่ต้องทำอะไรเขาชักเม็ดถอยกลับไปดื้อๆนะครับในส่วนของอาจารย์ป่องเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะเดี๋ยวเม็ดมาขึ้นตรงนี้ได้อาจารย์ดอนใช้ขุนขึ้นมาและอาจารย์ป่อง แทงเบี้ยตรงนี้สวยครับยกนิ้วโป้งให้เลยครับเพราะว่าพอแทงเบี้ยเสร็จเนี่ยมันสะกดมาทุกๆอย่างไปเลยมันหมากรุกไม่จำเป็นต้องไปแทงไปหงายไปเปลี่ยนจ็อบไปเปลี่ยนอาชีพให้เบี้ยนะจากเบี้ยคว่ำไปเป็นเบี้ยหงายคือไม่จำเป็นขนาดนั้นแทงราคาไว้แบบเนี้ยม้าเนี่ยยังต้องยำเกรงนะคุณผู้ชมเมื่อม้ายำเกรงก็ต้องวนม้าไปในตำแหน่ง จอจาน7นะครับเพื่อที่จะวนกลับมาห้ามไม่ให้เบี้ยหงายแต่อาจารย์ป่องครับเลี้ยวโคนขึ้นมาครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูให้ดีครับมันจะมีช็อตสำคัญอยู่นะครับอาจารย์ป่องเนี่ยพยายามที่จะหงายเบี้ยให้ได้ครับและในตำแหน่งนี้ครับ อาจารย์ดอนใช้ม้าตัวโปรดของเขา มาแลกกับม้าของอาจารย์ป่องครับเมื่อเรารู้ตัวว่าหมากเนี่ยเราเริ่มเป็นรองหลักการเบื้องต้นก็คือพยายามเคลียร์ตัวใหญ่พยายามเคลียร์ตัว โคนเห็นเรือชนเรือเห็นโคนชนโคนเห็นม้าชนม้านี่คือหลักการคร่าวๆครับไม่ว่านักหมากรุกรุ่นไหนๆยุคไหนๆก็พูดกันเป็นเสียงเดียวครับ อาจารย์ดอนครับต่อมาครับซึ่งอาจารย์ป่องครับเขาไม่อยากปฏิเสธครับเพราะเขามีแต้มต่อไป ใช้ม้ากินคืนใช่ไหมและในช็อตเนี้ยเขาเดินโคนขึ้นมาประจันโป๊กขึ้นมาอย่างเงี้ย อาจารย์ดอนทำได้เพียงแค่ต้องถอยม้ากลับไปครับเพราะว่าถ้ากินตัดในลักษณะนี้จะเกิดเหตุการณ์ที่อาจารย์ป่องได้เบี้ยคู่ที่เป็นเบี้ยคู่โคตรเทพเลยครับอาจารย์ดอนถอยม้าไปแต่นั่นมันก็ยังไม่จบครับ เพราะหมากสีขาวหงายเบี้ยครับ และหมากสีแดงครับอาจารย์ดอนเนี่ยค่อยๆแซกโคนขึ้นมานะครับเฉียงๆนะครับค่อยๆสไลด์โคนขึ้นมาใช้งานครับและอาจารย์ป่องครับเดินโคนขึ้นไปอาจารย์ดอนถอยขุนครับและในช็อตนี้ครับ เป็นการเดินขุนโดย อาจารย์ป่องครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่า เดินม้าขึ้นไปได้ไหมผมว่าเดินม้าเนี่ยน่าจะเป็นตาเดินที่ค่อนข้างที่จะกดดันมากกว่านะเพราะการเดินม้าเนี่ย ปั๊บขึ้นไปเนี่ย ไอ้เม็ดตัวนี้มันเป็นปัญหาอยู่ถ้าไม่ต้องเดินม้าไปผูกหรืออะไรสักอย่างคือมันต้องมีสัก move หนึ่งที่ต้องแก้เพราะเม็ดตรงนี้เป็นปัญหานะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คือเราก็มานั่งวิเคราะห์เกมกันผมว่าหมากการเล่นขุนทองคำเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างคลาสสิกมากเพราะว่าเขาเล่นกันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากแล้วมันไม่เหมือนระบบ Swiss pairing เดี๋ยวนี้คืออันนั้นเขาเล่นแบบน็อกเอาท์แล้วคือ2 ใน 3ป่ะหรืออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะครับแล้วมีตัดสินกันหมากป้องอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบบไม่ได้เดินเมส move โป๊ะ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 เนี่ยอันนี้ผมก็พอเข้าใจได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเดินขุนเนี่ยถามว่าเดินได้ไหมก็เดินได้เหมือนกันนะก็แล้วแต่ชอบนะฮะ อาจารย์ดอนค่อยๆไหลเม็ดมาและอาจารย์ป่องเดินเม็ดของเขาขึ้นไปเกิดการกินขึ้นนะฮะ อาจารย์ป่องใช้เบี้ยหงายกลับมาไล่กินครับ และเจอต่อโคนครับหลังจากนั้นเนี่ย ถอยโคนนะครับรูปเกมยังคงอยู่ที่อาจารย์ป่องเป็นฝ่ายที่ค่อนข้างจะได้เปรียบมากนะครับอาจารย์ดอนค่อยๆไหลขุนของตัวเองออกมาครับและในจังหวะนี้ครับ อาจารย์ป่องนะครับ เดินม้าเนี่ยมาในตำแหน่งงองู2พอเดินม้าในตำแหน่งงองู2เสร็จเจอต่อโคนไหม และในช็อตเนี้ย อาจารย์ป่องค่อยๆถอยโคนของตัวเองลงมาครับเหมือนจะเริ่มถอยหมากของตัวเองมาเรื่อยๆนะครับ ใช้เบี้ยหงายเนี่ยมาในตำแหน่งจอจาน6นะครับช็อตนี้ครับเจอม้าไหลลงมาครับอาจารย์ป่องครับล็อกไว้ฮะล็อกม้าไว้ค่อนข้างสวยนะครับแต่คุณผู้ชมฮะ สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ อาจารย์ดอนเดินเม็ดลงมาให้กินฟรีโอ้ my god ช็อตนี้ครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นช็อตที่ สวยสวยเหมือนกันนะผมว่าเป็นช็อตที่ค่อนข้างสวยนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีอีกวิธีหนึ่งในการเดินนะก็คือว่าเดินเม็ด ไหลขึ้นไปด้านบนเหมือนกันอันนี้จากที่ผมถอดมาตรงนี้แสบเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะแต่ในเกมถ้าตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ป่องก็ใช้ขุนกินเม็ดครับเจอ ลูกคาดกินเม็ดคืนเช่นกัน ก็เหตุการณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับหมากถูกลดทอนไปเรื่อยๆครับ และถูกลดทอนไปเรื่อยๆ หมากสีแดงครับอาจารย์ดอนครับถอยโคนครับและจังหวะนี้อาจารย์ป่องเดินมาครับมาเพื่อป้องกันม้าของสีแดงครับคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าวิธีการป้องกันม้าของอาจารย์ป่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่ามากฮะ อาจารย์ดอนถอยโคนครับ และอาจารย์ป่องเนี่ยทิ่มเบี้ยขึ้นไปในตำแหน่งจอจาน6ครับผมว่า move เนี้ยเป็น move ที่ทำให้รูปเกมเนี่ยจากความเป็นต่อเนี่ยอาจจะพลิกกลับมาเป็นเสมอครับเพราะว่าในตำแหน่งเนี้ย โคนแดงขึ้นมาใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยเดินขุนขึ้นไปคุณอาจจะมองว่าเอ้ยตรงนี้มันอาจจะ ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูครับ ถอยม้าลงไปแล้วนะฮะและหมากสีขาวเนี่ย เดินโคนขึ้นมาใช่ไหมตรงนี้เจอโคนลุกปั้ง จำเป็นครับต้องขยับหลบพอขยับหลบเสร็จเจอม้าเกาะอีกแล้วพอเจอม้าเกาะเสร็จตรงนี้เดี๋ยวมันมีโคนสไลด์ลงมาลุกกินม้าอีกพอสไลด์ลงมาลุกกินม้าเนี่ยโอกาสเสมอค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้ใช้เม็ดขึ้นมาเนาะพอใช้เม็ดขึ้นมาเสร็จตรงนี้ไม่เดินโคนลงมาลุกนะแต่ใช้ โคนไล่มาเรียบๆอันนี้ก็สวยเหมือนกัน ทางด้านอาจารย์ป่องไม่สนใจไหนๆก็ไหนๆละขึ้นขุนไปเลยแล้วกัน เจออาจารย์ดอนใช้โคนกินไหนๆก็ไหนๆละไปไล่กินม้า หิวเหลือเกินขุนตัวนี้เจอม้าถอยลุกอ้าวไหนๆก็ไหนๆเดินขุนไปไล่ม้านะครับ และอาจารย์ดอนครับเดินขุนมาผูกม้าเกิดเหตุการณ์ที่ว่าโคนตัวนี้ครับเขาเรียกว่าโคนเหลิงอะโคนเหลิงคือโคนที่พุ่งขึ้นมาไกลแล้วมันกลับบ้านไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรมาดึง <laughs> จะร้องจนจบเลยใช่ไหมเนี่ยไม่ขนาดนั้นนะครับหมากในรูปเกมนี้ก็คือว่า ทางด้านของอาจารย์ป่องเนี่ยก็พยายามที่จะไล่บีบอยู่ส่วนทางด้านอาจารย์ดอนก็พยายามรวมโคนเนี่ย มาหาพวกให้ได้นะครับและในตำแหน่งเนี้ย อาจารย์ดอนใช้ม้าตัดเบี้ยพอใช้ม้าตัดเบี้ยเสร็จเดี๋ยวคุณดูความเก่านะเขาคำนวณไว้ละ อาจารย์ดอนเดินขุนขึ้นมาพอเดินขุนขึ้นมาเสร็จเจอหงายลุกปึ๊ก ถ้าโคนตัวนี้ตายเนี่ย อาจารย์ป่องไล่ชนะได้แน่นอนโคนกับเบี้ยหงายชนะได้ แต่ประเด็นคือโคนมันไม่ตายอะดิโคนมันถอยกลับมาลุกได้เนี่ยพอถอยกลับมาลุกเนี่ยแลกกับเบี้ยหงายสักตัวหนึ่งเหลือโคนตัวเดียวไล่ไม่จนนะครับ และจบตาเดินที่เกมนี้ครับในตาเดินที่63ครับโดยโคนสีแดงเนี่ยรอดกลับมาสามารถลุกได้อย่างเงี้ยพอรอดกลับมาสามารถลุกได้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับโคนแลกกับเบี้ยหงายเนี่ยแล้วหมากขาวเหลือโคนตัวเดียวยังไงยังไงครับคุณผู้ชมไล่กัน3วัน3คืนก็ไล่กันไม่จนนะ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูในช่วงของการสรุปหมากกันดีกว่านะครับสุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมันนั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง600 บาทปกแข็งเพียง 950 บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชันปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ LINE แอดหมากรุกไทย ในตำแหน่งนี้ครับเมื่อกี้ที่เราพูดค้างเอาไว้ว่าหมากฝ่ายดำนะครับ อาจารย์ดอนหนวดเฟิร์มเนี่ยแกเดินเม็ดเนี่ย หรือเบี้ยหงายสักตัวเนี่ยมาไล่ม้ากระทุ้งม้าใช่ไหมมันมีอีกแต้มหนึ่งก็คือว่าอาจจะเดินเม็ดขึ้นไปด้านบน หรืออาจจะเดินเม็ดลงมาด้านล่างก็ได้ คือในตำแหน่งเนี้ยถ้าเกิดว่าม้าถอยใช่ไหมม้าถอยไม่ได้นี่หว่าสมมุติม้าตัดโคนก็ได้ม้าตัดโคนตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ พอตัดโคนเสร็จใช่ไหมอาจจะถอยอาจจะไล่โคนลงมาอันนี้ก็อาจจะเดินม้าวุ่นวายแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือผมคิดว่าอาจารย์ป่องเนี่ยสามารถที่จะกำชัยได้แน่ๆนะครับค่อนข้างมีความ มั่นใจค่อนข้างสูงนะว่าน่าจะไล่กันได้นะครับและอีกรูปหนึ่งนะครับก็คือว่าในกรณีในเคสของการกินม้าในเคสของการกินม้าแบบเนี้ยอันนี้เขากินม้าใช่ไหมถ้าเกิดว่าใช้เบี้ยคว่ำกินตรงนี้เขาก็กินเบี้ยถ้าเดินขุนขึ้นมา อันนี้ก็เดินขุนขึ้นมาโต้ก็อยู่กันแบบนี้ครับในตำแหน่งนี้ก็คือว่าไอ้ตัวเบี้ยคว่ำเนี่ยมันเจ๊งแน่ๆครับพอเบี้ยคว่ำเจ๊งเนี่ย ไล่ได้ไหมไล่ได้นะครับมันก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่ใช้เบี้ยเนี่ยไปไล่ตีโคนเรื่อยๆแล้วก็ไล่หนีเข้ามุมแต่ว่าเป็นรูปที่ยากเหมือนกันผมเดินไม่เป็นนะรูปเนี้ยแต่เท่าที่ผมนั่งดู AI มันเล่นมันเดินได้นะครับโอเคครับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆชอบในคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะครับและไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคน